สบายดีสบายดี FC วันนี้เจอกับเชฟBeiw เช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้เรามีเมนูมาเฮ็ดเนาะตื่นนอนมาหิวข้าวเดี๋ยวเรามาเฮ็ดเมนู ตำบักแตงเนาะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกันเลยก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับไป มาเดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันเลยเนาะเครื่องเราก็สิมีปลาแดกเนาะผงชูรสพริกแห้งกะปิเนาะน้ำตาลเนาะพริกแดงเนาะกระเทียมมะนาวมะเร็นเนาะไข่ต้มเนาะไข่ต้มสองหน่วยเฮาเนี่ยหมูกรอบเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันเลย นี่แหละเครื่องเฮาก็มีส่ำนี้เนาะตำบักแตงเฮาบ่ยังมีหยังหลายดอกเนาะ ก่อนไปเฮ็ดขอถอนก่อนจักบาทเนาะ เย็นๆจักบาทเนาะน้ำเก๊กฮวย โอ้สุดยอดแซ่บหลาย ก่อนจะไปตำเฮาซอยหมูกรอบไว้ก่อนเนาะไว้ใส่ ตำบักแตงเฮาไปเลย โอ้กรอบสุด ยอด เนื้อหมูกรอบเฮา ใส่ถ้วยไว้เลย เดี๋ยวจะมาตำพริกกับกระเทียมบัดนี้ มาเฮาเริ่มตำกันเลยเนาะ พริกใส่ลงไปเลย พริกแห้งใส่ลงไปเทียมสามกีบใส่ลงไปผงชูรส ใส่หลายใส่หลายตามใจมักใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ กะปิเนาะหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่มความหอมใส่ลงไปเลย มาเดี๋ยวเรามาตำกันบัดนี้ มาตำเลยเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อย พริกข้าวแหลกละเอียดเนาะเดี๋ยวเรามาผ่านบักแตงมันกับบักเลนเนาะ บักนาวเนาะ ปาดมาเลยนาวเฮา นาวเฮาใส่1หน่วยเนาะ ต่อจานหนึ่ง ไปเลย เลน เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ นาวเฮาก็บัดนี้ ต่อไปเป็นบักแตงเนาะ แตงเขาจะเอาเปลือกออกหน่อยหนึ่งเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อย ผัดใส่จานเลยเนาะบัดนี้เนาะ ใส่เลยบักเรียนเฮา เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกันบัดนี้ เอาเสร็จเรียบร้อย ตอนต่อไปแม่นปลาแดกเนาะใส่ลงไปเลยเนาะ ตามบักนาวลงไปเลยเนาะสามยิ้มเลย ไปเลย ใส่ในลงไปน้ำเนาะแกนมันใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันบัดนี้เนาะ ไปเลย ต่อไปเป็นหมักแตงข้างนอกอีกเนาะ ใส่ลงไปเลยหมักเลนกับหมักแตงพร้อมกันเลย เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ตำเลยบัดนี้ ชิมรสชาติ โอ้ สุดยอดเลย มา เดี๋ยวเฮามาปอกไข่เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเฮามาปอกไข่ ปอกไข่สองหน่วยเนาะ ใส่แตงหน้าเนาะ ได้เนาะ ไข่เฮา เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ไข่เฮากับหมูกรอบเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮามาตักใส่จานเลยบัดนี้ เอาไปเลย โอ้ สุดยอดเลย เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะ โรยถั่วดินลงไปเนาะ เพิ่มความมันความแซ่บ ต่อไปเป็นหมูกรอบเฮาเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งหน้า ใส่ทั้งข้างให้เบิดไปเลย โอ้ สุดยอดเลย ตำแตงหมูกรอบเฮา เดี๋ยวเฮามาใส่ไข่บัดนี้ ใส่ลงไปเลยไข่เฮาเนาะ โอ้ สุดยอด เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ ตำบักแตงหมูกรอบใส่ไข่ต้ม โอ้ พร้อมเสิร์ฟ โอ้ หอม ถอนอีกจักบาทบัดนี้ เลย น้ำเก๊กฮวยเฮาใส่ลงไป สุดยอด โคตรได้ มาเลย โอ้ สุดยอดเลย รสชาติจี๊ดจ๊าด มาเลย รสชาติจี๊ดจ๊าด ครับ โตๆ ใหญ่ๆ เลย สุดยอด แซ่บๆ ไข่ต้มสองชิ้นเลยเนาะ ใส่ลงไป เปรี้ยวจัด อ๋อ สุดยอด เผ็ดหลาย เติมน้ำเก๊กฮวยลงไป อ๋อ ว้า สุดยอด อ๋อ อิ่มคักบาดนี้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปเฮ็ดเมนูใหม่กินแซ่บๆ นำกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ สบายดี